2105 เฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 21 เนี่ยจัดกำลังจำนวนหนึ่งสนับสนุนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และกองกำลังสุรนารีนะครับในการปิดล้อมพื้นที่เพื่อตรวจค้นแหล่งซุกซ่อนไม้พยุงพื้นที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรจำนวน 3 จุดด้วยกัน จุดแรกเนี่ยที่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 11 บ้านหนองยางตำบลโคกสำราญอำเภอเลิงนกทาเป็นบ้านของนางวงทองสารจันทร์อายุ 40 ปี ก็ไปพบกับไม้พยุงร่อนแก่นนะครับแปรรูป
ค่ะ
575 ท่อน ระหว่างตรวจสอบเพิงพักข้างบ้านเนี่ยนายก็มีคนคนหนึ่งได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของไม้พยุงนะครับ
ค่ะ
ส่วนจุดที่
ค่ะ
2นะครับ
อยู่ห่างจากจุดแรกนะคะประมาณกิโลเมตรกว่าๆบริเวณทุ่งนาทางด้านทิศใต้ของบ้านหนองยางค่ะก็พบไม้พยูงร่อนแก่น324ท่อนนะคะโดยนายชัยวัฒน์ได้นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้วก็แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของไม้พยูงแล้วก็จากการตรวจสอบพื้นที่บริเวณรอบๆก็ได้ตรวจไม้พยูงปักทำเป็นเสารั้วอีก316ต้นซึ่งก็มีทำเครื่องหมายไว้ด้วยการพ่นสีแดงไว้ด้วยนะคะ
อาจจะทำให้เหมือนเป็นไม้เก่า
ใช่
นะครับ
ค่ะ
และจุดที่3เนี่ยบริเวณทุ่งนาด้านทิศเหนือบ้านหนองยางนะครับก็ไปพบไม้พยุงซึ่งปักทำเป็นเสารั้วรอบบริเวณทุ่งนาดังกล่าวอีก250ต้นนะครับรวมไม้พยุงที่ตรวจสอบ3จุดเนี่ย 1,465 ท่อนเหลี่ยมจึงได้ตรวจยึดไม้พยุงของกลางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
ค่ะก็มีการอำพรางสายตาเจ้าหน้าที่ด้วยการเอาไม้เนี่ยไปทำเป็นรั้วนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อในเรื่องราวความคืบหน้าของการค้นหาศพชาวบ้านที่โดนรถชนแล้วก็ไม่พบศพกว่า 2 เดือนแล้วนะคะในกรณีที่นายวิโรจน์โภคทรัพย์นะคะอายุ 55 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 84 บ้านปวงตึกหมู่ที่